มาค่ะฝนตกๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากออกไปไหน เรามาทำเมนูง่ายๆกันทานกับชาร้อนๆนั่นก็คือโรตีกรอบค่ะ โรตีกรอบสูตรนี้นะคะ แป้งทำเองทำง่ายนะคะ และสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ หิวตอนไหนก็เอาความเย็นลงนะคะ แล้วก็มาทอดกรอบทุกทีนะคะ ซึ่งวันนี้กับเราจะมากับเมนูโรตีกรอบผงโกโก้กันนะคะ บอกเลยว่าฟินเวอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะใช้นมนะคะ ในที่นี้จะใช้นมโรงเรียนก็ได้นะคะ ของเด็กๆนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนส่วนผสมทิ้งไว้นะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คนส่วนผสมทิ้งไว้ค่ะ สักครู่นะคะ คนจนละลายหมดนะคะ พักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้แป้งนะคะ สาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยส่วนผสมนะคะ น้ำเมื่อกี้นะคะ มือต้องสะอาด เราค่อยๆนวดค่ะ นวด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 นะคะ ให้แป้งนั้นกระจายตัว แล้วก็ซึมซับน้ำเข้าไปได้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้กลูเตนนั้นทำงานนั่นเองค่ะ ค่อยๆนวดค่ะ นวดจนไม่ติดมือเลยนะคะ นวดจนได้ลักษณะไม่ ติดมือในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นพักแป้งส่วนนี้นะคะ ปิดฝาพักไว้นะคะ 15-20 นาทีนะ แต่ถ้าเกิดฝนตกนะ 40 นาทีขึ้นไปค่ะ ดูนะคะ เช็คว่าแป้งเนี่ยได้ไหม ดูยืดลงนะคะ แสดงว่ากลูเตนทำงานได้เต็มที่นะคะ กลูเตนในแป้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาวางบนท็อปกันนะคะ แล้วมานวดต่ออีกประมาณ 10-15 นาที แล้วหั่นแบ่งนะคะ เป็นลูกๆค่ะ แล้วใช้มือนะคะ ป้องขึ้นในลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ ค่อยๆคลึงค่ะ คลึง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 นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้เนยนะคะ หรือมาการีนก็ได้ แต่แนะนำให้เนยนะ ถ้าเกิดเราทานเอง ทาให้รอบๆค่ะ แล้วคลึงนะคะ แล้วก็ทา หลังจากคลึงแล้วนะคะ ก็เป็นลูกแล้ว เราก็ทาอีกนะคะ ทำลูกต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็พักอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามายืดนะคะ แป้งที่เหลือเราใส่ตู้เย็นนะคะ ปิดฝานะคะ ใส่กล่องให้สนิทค่ะ เรายืดนะคะ เราฟาดไม่เป็น เราก็ยืดแบบนี้นะคะ ให้บางที่สุดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้นวดขนมปัง ใครไม่มีก็ใช้สากได้นะ ค่อยๆแบะแผ่ออกอย่างนี้นะคะ แผ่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 ออกนะคะ แผ่แผ่แผ่ออกทั้งหมดเลยค่ะ จนได้ตาม ได้ความหนาตามต้องการแล้วนะ ใช้เนยหรือมาการีนลงไปในกระทะนะคะ แนะนำเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ กระทะเทฟลอนตัวนี้นะคะ จะใช้ดีมากและราคาไม่แพงนะคะ ช่วยงานทอดของเราออกมาแบบเนี้ยบมากนะคะ หลังจากนั้นทอดโรตีลงไปค่ะ ทอดลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ไหม้นั่นเองค่ะ น้ำของโรตีก็พลิกนะคะ พอเหลืองแล้วนะคะ ก็พลิกกลับค่ะ พลิกกลับในลักษณะอย่างนี้นะคะ ใช้มือตบนะคะ มาเสิร์ฟกันเลยค่ะ แป้งที่เหลืออย่าลืมเก็บใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ หรือใครจะทานต่อลูกต่อไปก็ได้นะ แนะนำนะคะ ให้ทานคู่กับชาร้อนๆนะคะ หลังจากนั้นจัดเสิร์ฟกันค่ะ หั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วจะเสิร์ฟกับนมนะคะ ตามด้วยผงโกโก้บอกเลยว่าฟินนะคะ ได้ชาร้อนๆอีก1แก้ว รับรองฟินแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ